อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
อาร์เซน่อลมีเฮ ทิมเบอร์ คัมแบ็คลงซ้อมร่วมกับทีมแล้ว ยูเลียน ทิมเบอร์แนวรับทีมชาติเนเธอร์แลนด์กลับมาลงสนามซ้อมให้กับอาร์เซน่อลได้เป็นครั้งแรก นับตั้งแต่ต้องเข้ารับการผ่าตัดเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าตั้งแต่เดือนสิงหาปี สองพันยี่สิบสี่ อาร์เซน่อลมีการซ้อมในสนามเอมิเรตส์สเตเดียมเมื่อวานนี้เป็นการเตรียมทีมก่อนจะลงเล่นในเกมออกไปเยือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดโดยมีชื่อของทิมเบอร์กลับมาลงซ้อมด้วยเป็นครั้งแรกในรอบหกเดือนหลังบาดเจ็บตั้งแต่เกมแรกของฤดูกาลในเกมพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ นักเตะผ่าตัดและเข้ารับการฟื้นฟูสภาพร่างกายได้ดีและตามขั้นตอนโดยในช่วงเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสี่ มีภาพของเขากลับมาลงซ้อมส่วนตัวได้เป็นครั้งแรกและอยู่ในทริปเดินทางไปซ้อมที่ดูไบด้วยเช่นกัน จนกระทั่งมาวันนี้เขาลงซ้อมกับทีมได้เรียบร้อยแล้วอย่างไรก็ตามก็คาดหวังว่าทิมเบอร์จะต้องใช้เวลาอีกสักระยะในการฝึกซ้อมก่อนจะมีชื่อติดทีมอีกครั้ง ทั้งนี้เอฟปืนใหญ่ยังคงมีนักเตะบาดเจ็บและรอการกลับมาอีก สองสาม คนไม่ว่าจะเป็นอเล็กซานเดอร์ ซินเซนโก โทมัส ปาเต และทาเคโร โทมิยาสึ
สื่อแฉมูริก เศร้าหนักถึงขั้นร้องไห้หลังอดย้ายไปร่วมทีมอาร์เซนอลเมื่อฤดูกาลก่อน มิคาโรมูริกผิดหวังอย่างมากที่อดย้ายไปอาร์เซนอลเมื่อเดือนมกราคมปีที่แล้ว ถึงกับร่ำไห้เลยทีเดียว ในขณะที่เขาเดินทางไปสนามบินเพื่อเตรียมตัวย้ายไปอาร์เซนอลแต่ดีลล่มซะก่อน อาร์เซนอลเดินหน้าอย่างรวดเร็ว โดยคว้าตัวเลนโดทอสซามาจากไบรตันเพื่อทดแทน มีรายงานว่านิคาโรมูริกแนวรุกของเชลซีผิดหวังอย่างมากที่อดย้ายไปอาร์เซนอลเมื่อเดือนมกราคมปีที่แล้ว มูริกโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจกับชัคตาร์โดเนตจนทำให้อาร์เซนอลอยากได้ตัวไปเสริมทัพ ปืนใหญ่พร้อมทุ่มเงินเพื่อเซ็นสัญญากับแนวรุกชาวยูเครนรายนี้ แต่สุดท้ายปีกทีมชาติยูเครน ก็ลงเอยกับเชลซีด้วยค่าตัว แปดสิบแปด ล้านปอนด์ เนื่องจากชัคตาร์พอใจกับดีลของเชลซีมากกว่า อย่างไรก็ตามเดอะแอตแลนติกเปิดเผยว่ามูริกอยากย้ายไปร่วมทีมอาร์เซนอล และรู้สึกเสียใจมากที่การย้ายไปเอมิเรตส์สเตเดียมไม่เกิดขึ้น ข่าวจากวงในของอาร์เซนอลอ้างว่ามูริกถึงกับร่ำไห้เลยทีเดียว ในขณะที่เขาเดินทางไปสนามบินเพื่อเตรียมไปลอนดอนและติดต่อหาอาร์เซนอลเพื่อขอให้พวกเขาทำอะไรบางอย่างช่วยเขาได้ย้ายตามฝัน กระนั้นคำขอร้องของมูริกไม่เกิดผล และเขาก็จรดปากกาเซ็นสัญญา แปด ปีครึ่งกับเชลซีในท้ายที่สุด ขณะเดียวกันอาร์เซนอลก็เดินหน้าอย่างรวดเร็วหลังพลาดได้ตัวมูริก โดยไปคว้าตัวเลอันโดร ทรอสซาจากไบรตันมาด้วยค่าตัว ยี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์แทน
เชลซีพบว่าพวกเขาจำเป็นต้องขายโรเมลู ลูกากูในซัมเมอร์นี้เพื่อระดมทุน ดังนั้นหากโรม่าไม่เปิดใช้ออปชั่นซื้อขาด เขาก็จะถูกเสนอขายให้กับทีมอื่นอย่างรวดเร็ว เทเลกราฟเปิดเผยว่าสิงห์บลูต้องระดมทุน หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ก่อนวันที่ สามสิบ มิถุนายนเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ผิดกฎการเงินพรีเมียร์ลีก ดูเหมือนสโมสรจะมั่นใจว่ามันจะไม่เป็นปัญหา แต่นั่นก็คำนึงถึงข้อสันนิษฐานที่ว่าลูกากูจะต้องถูกขายในราคาเป้าหมาย สามสิบเจ็ด ล้านปอนด์ นับเป็นข้อสันนิษฐานใหญ่ ว่าถ้าโรม่าไม่ซื้อกองหน้าเบลเยียม เขาจะยอมรับการย้ายไปยังซาอุดิอาระเบีย ซึ่งก็เคยปฏิเสธไปแล้วเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา เมื่อพิจารณาถึงอนาคตของลูกากูที่ลากยาวไปถึงวันเส้นตายเมื่อปีที่แล้ว ดูเหมือนจะเป็นการก้าวกระโดดครั้งใหญ่ ในการทำนายวิธีการแก้ไขปัญหาอย่างง่ายดาย กองหน้ารายนี้จากอินเตอร์มิลาน ย้ายมายังเชลซีด้วยค่าตัว หนึ่งร้อยสิบสาม ล้านยูโรเมื่อซัมเมอร์ สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ก็ล้มเหลวในการหาฟอร์มที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ จากนั้นไม่กี่เดือนเขาก็เปิดเผยต่อสาธารณะว่าเสียใจกับการเลือกย้ายทีม ตั้งแต่นั้นมาลูกากูก็ตั้งใจจะกลับไปยังเซเรียอาอีกครั้ง โดยครั้งแรกไปอินเตอร์แบบยืมตัว จากนั้นก็ไปโรม่าด้วยค่ายืม ห้าจุดแปด ล้านยูโร แม้จะยังไม่เป็นทางการแต่เชื่อว่ามีตัวเลือกซื้อขาดที่ตกลงกันไว้เมื่อจบฤดูกาลนี้ในราคา สี่สิบ ล้านยูโร อย่างไรก็ตามนั่นอาจจะมากไปสักหน่อยสำหรับโรม่า เมื่อเทียบกับสถานะทางการเงิน แต่ก็มีความเป็นไปได้ที่เขาจะไม่ได้ย้ายทีมแบบถาวร